พี่ พี่จำทางไปวัดได้ไหมครับ พอดีผมไม่ใช่คนแถวเนี้ยพี่ไม่เคยมา
ผมไม่ได้มา9 ปีแล้ว ผมจำอะไรไม่ได้
อืม งั้นไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผม โทรหาคนที่ทำงานก็ได้ครับ
งั้นส่งผมลงตรงนี้ก่อนได้ไหม ผมจะไปทำธุระ แล้วค่อยกลับไปเจอกันที่วัด
อ๋อ ตรงนี้เนี่ยนะพี่แล้วพี่จะตามไปวัดถูกเหรอครับ
เดี๋ยวผมหาวิธีกลับเอง
อืม
แถวนี้ญาติๆผมเยอะ